你好大家好สวัสดีค่ะ มาพบกับเหล่าซือบิวอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนมีชื่อว่า你去哪里你去哪里ก็คือเธอจะไปไหนใช่ไหมคะอ่า你去哪里เธอจะไปที่ไหน อ่าทีนี้เขาได้เจอเด็กนักเรียนสองคนเขาถามว่า你是谁เธอเป็นใครอ่าเด็กนักเรียนคนนี้ก็ตอบว่า我是学生我是学生ก็คือฉันเป็นนักเรียนนั่นเองนะคะ นี้เขาถามต่ออีกว่า你去哪里อ่า你ก็คือเธอ去ไป哪里ที่ไหนเธอไปไหน เด็กคนนี้บอกว่า我去书店ฉันจะไปร้านขายหนังสือ书店ก็คือร้านขายหนังสือนั่นเองนะคะ我去书店อ่าทีนี้มีอีกสองคำก็คือคำว่าจิ้นก็คือใกล้กับคำว่าเหวียนก็คือไกลจิ้นใกล้เหวียนไกลนะคะอ่าทีนี้เขาถามต่ออีกว่า他是谁อันนี้เราจะเป็นคนถาม他是谁เขาบอกว่า他是我同学ฉันเป็นเพื่อนนักเรียนใช่ไหมคะบทสนทนานี้ ต่อไปเขาถามต่ออีกว่า你喜欢吃水果谁喜欢吃水果เขาบอกว่าใครชอบกินผลไม้เขาบอกว่า我喜欢吃水果อ๋อฉันเองเป็นคนชอบกินผลไม้นะคะ เราได้เรียนไปสองบทใช่ไหมคะอ่าทีนี้บทสนทนาที่สองเราก็จะมาต่อกันวันนี้นะคะ เรามาดูวลีก็คือตวนหยู่กันก่อนนะคะวลีก็คือชื่อเฉยอ่ะเราเรียนแล้วคือใครเป็นใครโยเฉยอ่ามีใครบ้างกับชื่อนาลีไปไหนไปที่ไหนวออะไรคะวอมันถงเฉฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องของเธอนั่นเองนะคะ他们同学เขาเป็นเพื่อนร่วมห้องนั่นเองนะคะ ต่อไปเราซื้อให้อะไรคะให้เลือกสองอย่างระหว่าง你是谁หนูเป็นใครระหว่าง学生กับ老师มีเพื่อนตอบถูกนะคะก็คือ学生นักเรียนนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เราก็มาต่อกับบทสนทนาที่เท่าไหร่คะ ที่สามของเรานั่นเองนะคะ ที่สามที่สี่นั่นเองนะคะ เราซื่อถามว่า他想去哪里อ่า他想去哪里他ก็คือเขาผู้หญิง เสียงก็คืออยากนั่นเองนะคะ อยากต้องการ去ไป哪里ที่ไหน他想去哪里เขาอยากจะไปที่ไหนคะอ่า他想去哪里เขาอยากไปที่ไหน เขาบอกว่า他想回家อ่า他想回家回家ก็คือกลับบ้านนะคะ他想回家เขาอยากกลับบ้านนั่นเองนะคะ回家กลับบ้าน他想回家เขาอยากกลับบ้านนะคะ ต่อไปเราซื้อก็ถามต่ออีกว่า他家远吗他家远吗บ้านของเธอไกลไหมนะคะ หรือว่าบ้านของเขาเนี่ยไกลไหม他家远吗บ้านของเขาไกลไหมอ่ามีการสงสัยมีประโยคคำถามว่าบ้านของเธอเนี่ยไกลมากไหมนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ他家很远他家很远ก็คือบ้านของเขาไกลมาก มีคำว่าเหินที่แปลว่ามาก他家很远บ้านของเขาไกลมากนะคะ ต่อไปเขาถามต่ออีกว่า你去哪里อ่าเธอจะไปไหน เธอจะไปไหนกันหรอ你去哪里เขาบอกว่า我去书店อ่า我去书店ฉันอยากไปไหนคะ ร้านขายหนังสือนั่นเองนะคะ我去书店ต่อไปเหล่าซื้อก็สงสัยอีกว่า书店远不远อ่า书店远不远ก็คือ远不远ก็คืออ่าร้านขายหนังสือเนี่ยไกลไหมนะคะ ไกลมากไหม ไกลหรือไม่ไกลนะคะ书店远不远อ่าร้านขายหนังสือไกลไหม ไกลหรือไม่ไกล เขาตอบเหล่าซื้อว่า不远不ก็คือไม่ เป็นการปฏิเสธ不ไม่不远书店很近อ่า很近ก็คือใกล้มากนะคะอ่าใกล้นิดเดียวเองนะคะ不远书店很近ก็คืออะไรคะ ใกล้มากอ่าที่ไกลมากก็คืออะไรคะอ๋อ我的家ก็คือบ้านนั่นเองนะคะไกลก็คือ很远ไกลมากแต่ร้านขายหนังสือ书店很近นะคะอ่าต่อไปนะคะเราชื่อมีอะไรคะมีสองรูปให้หนูเลือกเราซื่อถามว่า最远的地方在哪里最远ก็คือไกลที่สุด的地方地方ก็คือสถานที่在哪里ก็คือที่ไหนเราซื่อถามว่า最远的地方在哪里ก็คือสถานที่ไหนไกลที่สุดคะที่เราเรียนมาเมื่อกี้ระหว่างเจียบ้านกับชูเตี้ยนร้านขายหนังสือให้หนูเลือกวงกลมสถานที่ที่ไกลที่สุดนะคะที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้อย่าลืมนะคะวงกลมแล้วก็ส่ง给老师ส่งให้老师ดูด้วยนะคะว่าหนูตอบผิดหรือว่าตอบถูกนะคะเจียหายชื่อชูเตียนที่ไกลที่สุดนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับบทที่สองของเราก็คือเรื่องเกี่ยวกับหนีชี่หนาหลี่คุณจะไปที่ไหนหรือคุณไปที่ไหนแล้วก็หนีชื่อเฉยเธอเป็นใครนะคะ我是学生你是学生我是老师อ่าสำหรับวันนี้เราซื้อก็กล่าวคำว่า再见นะคะบ๊ายบายอย่าลืมวงกลมเลือกสิ่งที่ไกลที่สุดนะคะบ๊ายบาย再见ค่ะ